อยากโดนหิมะไหมจ๊ะ อยากโดนหิมะไหมจ๊ะ หิมะจ้า หิมะจ้า <laughs> มา
Stand back for
เอาสิ มาเล่นหิมะด้วยกันไหม หรือจะเล่นวูซูดี หรือเธออยากจะเล่นตรงนี้ จะเล่นอะไรดี วูซูหรือว่าหิมะ
Manticore moves.
เกลียดเสียง มาเล่นหิมะด้วยกันไหม ยะ ถึงคราวของการเล่นการ์ดใบหนึ่งที่ถูกบัฟมาเรียกได้ว่าเร็วแรง ไม่ทะลุนกแล้ว <laughs> กับการ์ดบอลหิมะนั่นเอง ซึ่งได้ปรับมาใหม่นั่นก็คือสามารถโจมตี monster กลางอากาศได้ และมีความเร็วที่เรียกได้ว่า ทำมาให้โดนไม่ได้ทำมาให้หลบอะไรอย่างนี้ แต่ สิ่งที่ได้พบเจอจริงๆกับโลกแห่งความเป็นจริงก็คือ เราไม่สามารถใช้ snowball ไปใส่คนได้ เพราะมันติดมอน <laughs> กลายเป็นว่า damage ไม่ทัน แล้วก็เดี๋ยวแป๊บนึงลืมเปลี่ยน ใบแรกที่เราจะใส่ก็คือโอเคเอาเฮอร์ไมโอนี่มาเพื่อเล่นต้นเกม เราได้ทดลองเล่นรอนและไม่รุ่ง นะ ไม่เจริญเพราะงั้นเอาเป็นเฮอร์ไมโอนี่ละกัน ส่วนใบสุดท้าย ตอนแรกเล่นเป็นแฮกิตแล้วก็ตกง่ายแสนเหลือทน เอามาเป็นแฮร์รี่ช่วยก็ง่ายอีกเหมือนกันอ่ะ เอาไปเลยแฮร์รี่พอตเตอร์ เรียกได้ว่าเป็นสายบุกแบบเต็มตัว นะไม่เอาแล้วปงกลป้องกันไม่จะตี แล้ววันนี้มาดูซิว่าใครบ้างจะโดน snowball ของเรากระแทกใส่หน้า เคลียร์มอนปัจจุบันไม่ได้แล้ว อย่า มันเคลียร์ได้แต่มันไม่พอ มันเอาไปเคลียร์ตัวคนไม่ได้เคลียร์ได้แต่มอน เฮ้ยทำไมเปิดมาต้อง energy ลบไม่เข้าใจ ทำไมเราต้องมาเพื่อชนะสิ ยะเรามาเพื่อชนะอยู่แล้วบรึบ เฮ เวลนั้นหรือฉันตาฝาด อ่ะ
Bewitched Snowball.
เปียง ไม่ตาย
Now you're in trouble.
ไม่ตาย ไม่ตายคุณพี่ไม่ตาย
Fiendfire.
โอเค เนี่ย
Expelliarmus.
I'll get you for this.
Expelliarmus เฮ้ยเวล12
Cornish Pixie.
เขาหลุดมาจากไหนอะ
Nebula.
เขาหลุดมาจากไหนอะ
Niffler.
เคลียร์ไป
Inflated.
ไม่โดน เอาละ
Nimbus 2000.
รู้สึกว่าต้องตัดแว่นละ พอเล่นเยอะๆก็รู้สึกเริ่มอยากตัดแว่น
Fire. Sidelong Apparition.
โอเค
Standard Book of Oppugno.
ต้องเคลียร์ก่อน
Incendio.
เอา
Fiendfire.
โอ้โหโอ้โหมาเลยเยอะแยะเนี่ย
Unicorn.
มาเลยเยอะแยะ เอาสิ
Unicorn. Expelliarmus.
เออ ตี นี่ขนาดเวล14นะ
Marigold. Bewitched Snowball.
ไป อ่ะ
Cornish Expelliarmus.
หายไม่โดดอะไรอะตาเป็นอะไรอะ
Nebula. Niffler.
ตาคอยเป็นอะไรอะ แล้วดีนะเจอกับ
Inflated.
โอเค เฮ้ยตาคอยเป็นอะไรอ่ะ โอเคมีรอยไม่ได้ไม่ได้ใช้รอย
Golden
ยิงมัน แคทเธอรีนชนมันแคทเธอรีนชน
Incendio.
ชนอีกชน ชนอีก อย่ามัวแต่ชักชนเยอะ
Marigold.
Wands up!
Inflated.
บรึบ
Oppugno.
บรึบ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 บัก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 
Nimbus 2000.
บัก slow
Bewitched Snowball.
slow แล้วยิง
Inflated.
slow slow แล้วยิงติด
Fiendfire.
mark ติด mark แล้ว
Expelliarmus.
ตีอีก
Niffler. Nebula.
แอบก่อน
Fire.
นะเขาเรียกว่าซุก อันนั้นก่อน
Incendio. Nimbus 2000.
โอเค โอเคเรียกมาได้สวยงาม
Oppugno. Marigold.
สวยงาม
Cornish Pixie. Bewitched Snowball.
ตกมาซะอ้าว
Niffler. Inflated.
เออ เออ
Fire.
เออยืนนั่นลูกบวชอะบอกเลย
Nebula. Expelliarmus.
เคลียร์ไม่ได้หรอ ไม่ได้
Oppugno. Incendio.
เออ โอเค
Failure? Oh my.
ปีปะเปียปอปองแปงปอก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 โอเค6มา
Nimbus 2000. Marigold.
I'll go first. I'll do my best, I promise.
รึบ
Inflated.
ลอยไม่มีการป้องกันใดทั้งสิ้นยิง
Bewitched Snowball. Cornish Bewitched Snowball.
ยิง
Niffler.
แฮร์รี่กระโดดหลบ
Expelliarmus.
ยิงข้างหลังซะเปลี่ยงอุ๊ย
Oppugno.
แฮร์รี่ปิดเกม
Nimbus 2000.
ยิงอ่ะ <laughs> เราเจอบุคคลหายาก ใช่เราเจอบุคคลหายาก แต่ก็ยังหา นี่ขนาดหายากยังลากเลือด เนี่ยเราเจอบุคคลหายาก คือถามว่าทำไมถึงหายากเพราะเดี๋ยวนี้ วิว17กันหมดละ เอาจริง นะ ไม่ใช่เวล17เวล18แล้วก็ตามด้วยเอ็กโคบวกอีกไอเวล17นี่ยังไม่รวมบวกนะเดี๋ยวนี้เป็นแบบนั้นกันหมดแล้ว นะเพราะงั้น Expelliarmus 14นี่แบบ กรีดร้องอยู่เหมือนกันถึงจะเป็นแฮร์รี่ก็กรีดร้องอยู่เหมือนกัน ยะ ถือว่าเปิดมาได้ดีนะ หรอ <laughs> สโนว์บอล เหมือนจะแรงแต่มันก็แรงแหละมันก็แรงจริงๆนั่นแหละ แต่กลายเป็นว่าการโดน มอนกลางอากาศนั้นคือคำตอบที่ถูกต้องแล้วใช่หรือไม่ บางทีมอนกลางอากาศสิ่งที่เราใช้เอาเคลียร์จริงๆนั้นอาจจะเป็น Expelliarmus แล้วบอลหิมะเราเอามาเพื่อ ยิงคนไม่ได้ยิงมอน อาจจะเป็นแบบนั้นก็เป็นได้ หรือที่จริงมันคือการ nerf ให้โดนมอนกลางอากาศ หรือมันคือการ nerf เป็นไปได้ พอมาเล่นแล้วถึงจะเข้าใจว่าอาจจะไม่ใช่ buff
Golden Snitch.
คนสนิทสวยคนสนิทมือแรกโคตรสวย
Bewitched Snowball.
ได้ มาเล่นหิมะด้วยกันไหม
Bewitched Snowball.
เดี๋ยวนะ อย่าใช้ skill เป็นหมัน
Abominatus. Expelliarmus.
เป็นหมันขอเดินไปเก็บหน่อยครับ
Glacius. Nebulous.
ฮิวครับ
Stock of Monster Book of Monsters.
อ๋อฮะ
Oppugno.
ป๊อปป๊อปป๊อปแป๊ะป๊อปแป๊ะ
Nimbus 2000.
โอเค
Inflatus. Bewitched Snowball.
อย่าเข้ามานะ
Monster Book.
โอ้เชเอ้าแบบนี้ก็สวยดิ
Glacius.
ไปให้หมด yes yes somebody come somebody come yes yes โอเค
Obscurus. Golden Snitch.
มาเรามาดูกันว่าเขาจะโดน damage ไปเท่าไหร่
Inflatus. Expelliarmus.
เท่าไหร่
Manticore Move.
อย่าใช้มัวๆอย่าใช้ส่ง ไม่งั้นคุณจะถูกส่งกลับโลก
Fantastic Beasts Suitcase. Nebulous.
แอบก่อน รอ10มานา
Bewitched Snowball.
โอ้ my god เอะ
Manticore Move.
เอะ เอะ เรียก
Stand back.
Oppugno. Nimbus 2000.
ปอแปะปอแปะปอแปะ ไม่เดินเหรอจ๊ะไม่เดินก็ตายนะไม่เดินตายนะ
Inflatus. Totem Informer. Bewitched Snowball.
ไม่เดินตายนะไม่เดินตายนะ
Bewitched Snowball.
ไม่เดินตายนะ ต้องรับป้าต้องรับแทนป้าต้องรับแทนป้าเยี่ยเยี่ยเยี่ยต้องรับแทนป้าป้าคือทุกสิ่งป้าคือทุกอย่าง
Expelliarmus.
ไม่ใช่ความจริงหรือความฝันเธอคือทุกสิ่งเธอคือทุกอย่าง
Essence of Nebula.
แอบอี
Inflatus. Inflatus.
อย่ามาทำร้ายป้าอย่ามาทำร้ายป้า
Reductum Locomotor.
มุมนี้มุม
Obscurus. Bewitched Snowball.
damage 200,000
Thunderbird.
Oppugno. Expelliarmus.
เฮ้ย
Incendio.
เกะกะ จะมาขวาง
Nebulous. Bewitched Snowball. Inflated.
ตัวไปทั้งคู่แหละ มาเล่นหิมะด้วยกันไหม
Bewitched Snowball.
มาเราจะมาดูกัน <laughs> ลาก่อนเธอ
Bewitched Snowball.
พุ่งพุ่งแบบพุ่ง ตูม ระเบิด เนี่ยส่วนมากตอนนี้ค่าเฉลี่ยน่าจะอยู่ที่16แล้วปะ แบบอย่างน้อยต้องเวลประมาณ16อะอะไรอย่างเงี้ย นั่นขนาดไม่บวกนะ มันแรงไหมมันแรงแต่นั่นแหละ ก็ <laughs> มันเล่นหิมะด้วยกันไหม แต่มอนแฮร์รี่ไม่ถูกกับมอนจริงๆด้วย เคลียร์แบบแค่เคลียร์มอนก็เต็มกลืนแล้วอะ Mister Zero Yes Yes American American Yes Yes อุ้ยเจอบุคคลหายากอีกแล้ว เราก็หายากปะ ถ้าดูจริงๆอะ อ่ะฮะ วางไป อย่านะ
Inflated. Golden Snitch.
เดี๋ยวรออีกรอบ เผื่อมีอะไรผิดพลาด
Thunderstorm.
Nebula.
ไม่ต้องรอละ
Inflatus.
โอ้ย
Nebula.
แปะไปอีกรอบ
Incarcerate.
ครุบ yes มาเล่นหิมะด้วยกันไหม
Oppugno. Nimbus 2000.
ปอแปะปอแปะ ปัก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 
Golden Snitch.
รออุ้ย โอเค
Thunderstorm. Nebula.
กลับมา
Standard book of spells.
กลับมาไม่ต้อง โอเค เรารอเลย โดนทางด้วยเนาะ โอเค
Kelpie. Shall we
มา
Inflated.
begin?
อยากโดนหิมะไหมจ๊ะอยากโดนหิมะไหมจ๊ะ
Snowball. Bewitched Snowball. Inflated.
หิมะจ้า
Expelliarmus.
หิมะจ้า
Oppugno.
หิมะจ้า yeah หิมะไหมจ๊ะ
Inflatus.
Just another exam.
Thunderstorm.
เออ
Thunderstorm!
Nebula.
แอบก่อน หิมะไหมจ๊ะ รอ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  รอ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 
Oh, this isn't what the book said.
อย่าใช้ skill จ้า
Oppugno. Nimbus 2000.
รอบรอบรอ เจอพลังคุณป้ามหาปลัยโยนหิมะอะไร เติมไปเรื่อย ยาพลังของหิมะ นี่ damage 1,300เองเหรอ เหมือนจะเยอะแต่ก็น้อยนะหรือเปล่า หรือเปล่าหรือเปล่า น้อยจริงหรือเปล่า แต่ว่า มันเร็วไปปะ หิมะมันเร็วไปปะ แต่ดีที่ยังไม่เจอมอนเท่าไหร่เจอแบบนิ้วเงี้ย เจอนิ้วนี่เล่นลำบากมาก โอ้ โอ้เจอสวรรค์ลงทันละ นี่ไงแก้แค้น ใส่หมวกอยู่อ่ะเธอ อ่ะสักหน่อยละกัน ว้า <laughs> กล้าเหรอ
Inflated.
กล้า
Bewitched Snowball.
ช่างกล้า
Just another exam.
Golden Snitch. Never inflated. Inflated.
Charm.
Atmosphere Charm.
ช่างกล้ามาก นะ
Wizard chess pieces.
กล้ามากนะ กล้ามากเก่งมากขอบใจ
Expelliarmus.
กล้า มากนะ
Oh, this isn't what the book said.
แยกออกมาเหรอเจอแฮร์รี่ก็ลอยหมู่ไปเลย
Inflated.
อย่า
Monster Book.
เฮ้ยที่นี่เขาไม่เล่นกันแบบนี้ที่นี่เขาไม่ใช่บุ๊กกันแล้ว
Oppugno.
ตรงนั้นเหรอจ๊ะ
Inflated.
มาเล่นหิมะด้วยกันไหม
Bewitched Snowball. Thunderstorm. Atmosphere Charm.
มี storm ด้วยนะ
Incarcerate.
มี storm ด้วยนะ
Nebula. Inflated.
<laughs> วายไม่โดนจอตูโท รอ10มานะวายผมสวยสวยสวยไม่ใส่หมวกนี่แหละขับขี่ปลอดภัยถ้าคุณ
Atmosphere Charm.
ใส่หมวก จะเดินมา auto ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
Golden Snitch.
รอได้ตอนบอลลอยรอได้ตอนบอลลอย
Wizard chess pieces. Headless Hat.
ไปเลยจ้าการ์ดใบต่อไปที่หน้ารีวิวอุ้ย spoil ปะเนี่ย
Monster.
spoil ปะจ๊ะ
Expelliarmus.
โอเค
Oppugno.
โอเค โอเคโอเฮีย มาเล่นหิมะด้วยกันไหม
Inflated. Bewitched Snowball.
เปีย
Bewitched Snowball.
งเปียง
Atmosphere Charm.
มาเล่นหิมะด้วยกันไหม
2000. Thunderstorm. Oppugno.
Not my
Nebula.
แอบก่อนนะ
finest hour.
อย่า skill เข้ามานะกลัว
Inflated. Bewitched Snowball.
ออกไป
Inflated. Nimbus 2000.
รีวิว
Wizard chess pieces.
เดี๋ยวนะต้องตรงนี้
Monster Book. Expelliarmus.
มาเล่นหิมะด้วยกันไหม
Oppugno. Nebula. Atmosphere Charm. Inflated.
อย่าเดินแบบนี้
Failure? Oh my!
ไม่เดินก็เท่ากับ
Bewitched Snowball.
อีฝั่งกำหมัดอ่ะ เออ หลบได้ดี บางสิ่งกำลังจะกระแทกหน้า โอเคเราดูแล้วนี่ แต่เขาไม่ใช่มันติคอเต้นย่อเลยเหรอมันติคอมันการ์ดโกงมากเลยนะ ยิ่งเจอแฮร์รี่นี่มันติคอน่าใช้แบบการ์ดใบต้นๆเลยอ่ะเพราะแฮร์รี่การ์ดมันใบมันต้องเล็งอะไรเงี้ย แล้วถ้าเล่นมันติคอก็จะหลบ snowball ได้ง่ายด้วย เพราะเราวิ่งอยู่ตลอดเวลาอยู่แล้วอะไรอย่างนี้ ยะ แม่ มันเร็วอ่ะมันเร็วมาก snowball มัน ตูม ระเบิด หมายถึงตัวระเบิด บรึบ ปัก เจอกับ พี่จีนหรือเปล่าแค่เป็นชื่อจีนอย่างเดียวหรือเปล่า มา ปิ้งปอง ปิ้งปอง อุ้ย จากประสบการณ์การโดนสเนปมา
Golden
Snitch.
เก็บ damage ทุกอย่างไปลงกับเควิน เก็บ damage ทุกอย่างไปลงกับเควิน
Nebula.
ไม่ใช่หรอ ใช่นี่
Inflated.
ต้องชิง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 ต้องให้มันชิง
Protego Diabolica.
มาดูกันว่าเขาจะโดน damage เท่าไหร่
Bewitched
อย่าใจเย็นๆสเนป
Here goes
นี่ไง
Swelling
Bewitched Snowball.
ไป
Phoenix.
Oppugno. Nimbus
ไปก่อนเลย ไปก่อนเลยไม่ให้เอาไม่เล่น ที่นี่เขาไม่เล่นกัน
Inflated.
บัฟ ตีเองก็ได้วะ ตีเองได้เหมือนกันวะ
Winged catapult.
นี่แหละเป็นสาเหตุที่ เดือ
Standard Book of Spells.
มา
Stand back.
เอาสิมาเล่นหิมะด้วยกันไหม หรือจะเล่นวูซูดี หรือเธออยากจะเล่นตรงนี้ จะเล่นอะไรดีวูซูหรือว่าหิมะ
Manticore moves.
เกลียดเสียง
Oppugno.
มาเล่นวูซู
We're in this together now.
เฮ้ยโกงเกินไปปะเกินไปปะเกินไปปะ
Inflated.
That's not how you play wizards.
มาเล่นมังกรด้วยกันไหม
Whiz bang. Wizard chess.
คนนี้เขาหล่นแล้วปะ คนนี้เขาดูหล่นแล้วนะ
Expelliarmus.
คนนี้เขาดูหล่นแล้วนะ
Swelling
Nimbus 2000.
คนนี้เขาดูหล่นแล้วนะ แล้วคุณพี่ใช้มาตอนนี้นั้นหิมะ
Bewitched Snowball. Bewitched Snowball.
หิมะ
Phoenix.
มา เราปิดฉากกันดีกว่า
I'll go Stand You look like you could use some help.
กลึกกลึก แกกแกก
Oppugno.
จีจีกายส์ ปาก อย่า เจอบุคคลหายากอีกละ <laughs> คือ ไม่ได้จะล้อหรืออะไรจริงๆนะการบอกบุคคลหายากคือตรงตัวจริงๆ เพราะว่า เวลตอนนี้มันลามไปเยอะมากๆไม่ใช่บุคคลหายากก็คือบุคคลทั่วไปนั่นแหละเวล20นะ ไม่ใช่บุคคลหายากเขาแค่อาจจะดูโลกไปหน่อย เพราะถ้าเล่นจริงๆนั้น เรานี่แหละกระอักเลือด ยา เฮ้ยไม่ธรรมดา มาเล่นหิมะ <laughs> กี่เกมแล้วนะที่เราเล่น ไม่กี่เกม 1 2 3 4อีกสักเกมละกันถือว่าแบบเกมเร็วอะ หรอแป๊บอุ้ยก็ไม่นานยังไม่นานเลยก็ไปต่อ ยังได้ไม่นานเลยอีกสัก2เกมไปกัน <laughs> จาก1เพิ่มมาเป็น2แทน อู้ เขาคือใครกัน มา ปิงปอง คุณคือ โอ้เดี๋ยว โอเค อันนี้ได้
Golden Snitch. Willow.
โอ้แม่เจ้า รอดึงรอบหนึ่งก่อน เราก็เดินมา
Oppugno.
Here goes.
Expelliarmus. Swelling solution. Bewitched snowball.
ไปก่อนเลยคุณพี่
Inflate.
ไปก่อนเลย
Nebula. Oppugno.
ที่นี่เราไม่เอาแบบนี้
Expelliarmus.
อย่าทำแบบนั้นโอเคจบ ทีนี้ทำไงต่อเดียว มาเล่นหิมะด้วยกันไหม
Nebula. Incendio.
อย่าตายสวย โอเคตายด้วยตัวเองก็ได้
Inflatus. Incendio.
ไปมาทั้งคู่นั่นแหละ
Whomping Willow. Nebula.
รอป้ามาอู้
Firecracker.
รอป้ามารอป้ามา รอป้ามารอป้ามา ไป
Stand back.
Oppugno. Nimbus 2000.
ปับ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 
Occamy. Expelliarmus.
ปับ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 ลอดช่องสิงคโปร์
Bewitched Snowball.
ลอดช่องสิงคโปร์
Bewitched Snowball.
ลอดช่องสิงคโปร์อะไร
Incendio.
เอาสิตัวเธอก็บางนะปูคุณปูน้อยคุณปูน้อยปาดต่อปาดปาดแรด
Nimbus 2000.
แอบต่อ
Nebulous.
เอาสิไม่เคลียร์ก็ได้
Whomping Willow.
แต่ถ้าเธอไม่อยู่หลังโอเครู้ตัวรู้ตัวยังไม่รู้ตัวเอ้ยจ้า
Bewitched Snowball. Time Turner.
ฮันแน่ก็แค่เดิน ก็แค่เดิน
Nebulous.
ยะก็แค่เดิน ไม่ระวังระวังตายนะ
Bewitched Snowball. Fire Inflatus.
ไม่ระวังระวังตายนะ
Expelliarmus.
ระวังตายนะ
Occamy.
เราต้องจบด้วยหิมะใช่ปะ
Nebulous. Welling Solution.
ไม่ระวังล่องระวังตาย
Hortus. Oppugno.
เออ
I'll go first.
แกกแกลก
You look like you could use some help.
Nimbus 2000.
ตู ม yes เคลียร์เนวิลเถอะแดเนียล เดเนวิล เดเนอะเพื่อนชื่ออะไรเควินเคลียร์เควิน ชีวิตดีขึ้นเยอะ นะ โอ้โหเนี่ยถ้าไม่เคลียร์มันเนี่ย โอ้โหไม่มีชีวิตอยู่รอดจริงๆ มา อีกสักตาแล้วกันเกมนี้มันไวเพราะว่า อะไร ก็ไม่มีเพราะว่าอะไร ก็เล่นเยอะแล้วถูกไหมเล่นเยอะแล้ว <laughs> อีกสักเกม เดี๋ยวเล่นเยอะเดี๋ยวแบบเดี๋ยวเบื่อกัน เล่นน้อยน้อย โอ้โหตาสุดท้ายก็คือเจอผู้เล่นที่แข็งแกร่งเลยบรึบ โอ้ my god นี่แหละผู้เล่นทั่วไป 5,400 นี้แหละเพราะอันนี้เวลตันจริง ไอ้ 5,200 อ่ะยังไม่ตันไอเนี้ยตันไอเนี้ยตันจริงๆไอเนี้ยตันจริงๆเจอแฮร์รี่เหมือนกัน
Nebulous. Inflatus.
อีศักดิ์ศรี
Bewitched Snowball.
ศักดิ์ศรี
Bewitched Snowball.
ศักดิ์ศรี เดี๋ยวเราคอยดูนะเราดู
Golden Snitch. Nimbus 2000.
แม่ง ไม่เท่ากัน
Oppugno. Oppugno. Nimbus 2000.
แม่ง
Stupefy.
เราไม่เท่ากันอะ
Expulso.
เราไม่เท่ากันอะ
Headless Hunt.
เอาออกไปดิ
Nimbus 2000.
กูกลัวเอาออกไปดิ
Phoenix. Oppugno.
โอเคออกไปแล้ว ไม่เล่น
Nebulous.
ไม่เล่นกูไม่เล่น
Nimbus 2000.
กูไม่เล่น ไม่เล่น
Golden Snitch.
Inflatus. Oppugno.
โอเคออกไปแล้ว
Nimbus 2000.
โอ้ย โอ้
Expulso.
ย่านะโอเคเดินรอด
Golden Snitch.
อือหือ ป้า
Wands up.
สโล โอเคสโล
Bewitched Snowball. Expelliarmus.
สโล
Oppugno. Nimbus 2000.
สโลแล้ว
2000.
ป้ายังรอดไหมป้า โอเคป้าสวย
Stand back.
Last-ended Expulso.
Holy shit
I'm too old for this.
Holy shit
Oppugno.
Holy shit
Nimbus 2000.
โ
Bewitched Snowball.
โอ้โหดูความบูลลี่ ของเวลด
Golden Snitch. Expelliarmus.
ี
Oppugno. Inflatus.
โอ้
Nimbus 2000. Oppugno. Expulso. Nimbus 2000.
โอ้
Failure? Oh my.
ดูดินี่อะไร
Stupefy.
อะไร ว้าว โอเคอยากให้แพ้ก็แพ้ก็ได้ ตามนั้น โอ้โห โอเคยอม อ่ะก็จบกันไปสำหรับปลาหิมะใน EP นี้เรียกได้ว่า มันเร็วมันแรงจริงๆแต่ก็แพ้เวลอยู่ดี สุดท้ายอะไรก็ไม่สู้กับเวลเยอะ ก็ แฮร์รี่ก็ยังตามหลอกหลอนอยู่ทุกคลิปเสมอไป แม้ว่าจะเล่นแฮร์รี่ก็ยังเจอแฮร์รี่ตบอยู่ดี อย่า กูจะหมั่นไส้ แล้วเจอกันใหม่ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าแต่คลิปต่อไปก็คือการรีวิว ม้าใช่ปะม้าเพลิงบรรเลงกันอะไรบรรลัยกันไม่ได้ไม่เข้ากันอะไรพูดอะไรอีกแล้วพูดอะไรพูดอะไร ไป แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า see you later แล้ว เจอกัน แฮร์รี่มันก็ยังโผล่มาได้อีกเนาะ จองล้างจองผางเก่ง แม่